เอาคุณไอ้แสนนึงนะ
ไม่ได้ไม่ได้
ก็เดี๋ยวเติมไปไง
ไม่ได้
เติมไปทั้งสามหมื่นนะเฮีย
ไม่ได้ไม่ได้
อ่ะเติมสี่หมื่นจบอ่ะเป็นหกหมื่น
ไม่ได้ไม่ได้
อันนี้ เติมอะไร
อันนี้กันนี้ไม่ต้องเติมเลยแลกไปเลยเนี่ย
เดี๋ยวนะ
อ่าเธอดูนี่อ่าเธอคิดดูดิ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมอัฐ สาธุประดิษฐ์นะครับวันนี้ผมก็มาหาโคตรเซียนในตำนานนะครับนี่ผมอยู่บ้านที่เฮียตี๋วัดไทรนะครับก็เอาพระเนี่ยมาอัดเฮียตี๋แล้วกันตอนนี้อยู่กับเฮียตี๋เนี่ยเป็นโคตรเซียนในตำนานนะเฮียเฮียโทษทีเหมือนเมื่อก่อนนะตอนผมยังไม่เป็นพระเมื่อก่อนผมจะเล่นหลวงปู่โตนะผมก็เข้ามาหาเฮียเขาเนี่ยแหละเฮียบอกว่าอาจต้องเล่นพระหลายๆสายจะได้เป็นหลายๆหน้านายไปบ้านหนึ่งไม่มีหลวงปู่โตนายก็ยังได้หลวงพ่ออื่น
สวัสดีครับ ดูดิวันนี้มีอะไรน่าสนใจ
อ่าวันนี้ก็เอาพระมาอัดเฮียตี๋
อ่าเดี๋ยวก็ดูซิว่ามีอะไรเบ็ดเตล็ดพอ
แต่เฮียตี๋ต้องบอกก่อนว่าเก่งมากนะผมพูดตรงนะนี่เฮียไปทั้งถุงเลยนะ
อันนี้เท่าไหร่ร้อยป่ะ
ร้อย
เชื่อไหมคำข้าวเนี่ยถ้าอัดทำคอนเทนต์เนี่ยบางบ้านมีเป็นพันองค์บางบ้านมีเป็นหมื่นองค์
มาให้ ใครมีอย่างนี้นะติดต่อมาขายได้ที่ไลน์แอดด้านบนหน้าจอนะแสนได้ไหมเฮีย
ไม่ได้
เอาพระมาเปลี่ยนเลยเฮียไม่ต้องจ่ายตังค์ผมวันนี้
โมปะผุแลกกันได้
ได้กับเฮียมันได้อยู่แล้วอาจารย์ผมโอ้โหดูนี่พระของอาจารย์โอ้โห
อ่าครับอันนี้ ไม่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 
นี่แค่เล็กน้อยคู่นี้เท่าไหร่เฮีย
เอาแปดหมื่นนะคู่นี้
โอ้โห
ยอดนิยมจริง
อันนี้สามหมื่นห้าอันนี้
ไม่ได้อันเลี่ยมทองนี่สักสี่หมื่นพร้อมทองตอนนี้ทองขึ้นไง
โอ้โห สามหมื่นห้ากับยี่สิบเจ็ดแล้วเฮียอันนี้
แลกพัก ไม่ได้อันนี้ไม่ได้นี่ทุนเก่าคู่นี้เท่าไหร่เนี่ย
เอาห้าหมื่นพออ่ะเฮียห้าหมื่นผมให้ราคาเฮียห้าหมื่นโอ้โห
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ได้สามหมื่นกว่า
เจ็ดหมื่นแล้วเนี่ย
ไม่ได้ซื้อเกินอันนี้ซื้อเป็นแสนอย่างนี้เท่าไหร่ละหมื่นเท่าไหร่
เก็บโป๊ก็ไปเลย เอายี่สิบสองอะไรเงี้ย
อย่างนี้เหลือหมื่นกว่าบาทไร่ขิงรุ่นสองนี่เท่าไหร่
หมื่นสองอะไรเงี้ยอันนี้
ไม่ถึงแล้วเดี๋ยวนี้เหลือหลักพัน
ลูกศิษย์จะตายเลยเฮีย
ตัดใจก็ล้มล้มบัญชีไปขายมันก็เหนื่อย
โอ้ไม่ได้เฮีย โอ้ไม่ได้มันขาดเยอะเฮียอันนี้เฮียตีอะไรอ่ะถามมัน
อันนี้ก็ต้องเป็นแสนอยู่แล้วเนื้อเงิน
เก้าหมื่น
ต้องเป็นแสนอยู่แล้วเนื้อเงินอันนี้สี่หมื่น
โอ้ยที่หมื่นตายอ่ะอันนี้ยอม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 
ห้าหมื่นหกหมื่น
ตายไม่ได้เหลือแปดหมื่น
โอ้เธอพลาดอาจจะขาดทุนพลาด
ไม่ขาดทุนได้นิดหน่อยแต่ว่าโป๊กันเอาอื่นมาขึ้นมาได้แต่อันนี้เจ็ดหมื่นได้แล้วก็เฮียลองโป๊อื่นมาดูหมื่น
ไม่ได้ อันนี้อยู่ประมาณเจ็ดพัน
หมื่นหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งเฮีย
ไม่ได้เจ็ดพัน
หมื่นหนึ่งอันนี้หมื่นหนึ่งอันนี้สี่พันนะ
ไม่ได้ผู้นี้หมื่นหนึ่งได้ถัวกันแปด
อ่ะคู่นี้หมื่นหนึ่งอ่ะ
เป็นเท่าไหร่ละสามหมื่นสี่หมื่น
อ่ะสี่หมื่นไหนเฮีย
เนี่ย
เจ็ดพันแล้ว
ไม่ถึงนะพวกนี้หกรอบเล่นกันสามสี่พัน
โอ้โหเฮียคนแม่นเลย
อ่ารวมไปเนี่ยชุดนี้เป็นหมื่นห้าแล้วกันถัวไง
เป็นหมื่นหกอ่ะหมื่นหกเพิ่มมันหนึ่งโอ้โหเฮียหมื่นหกเถอะ
หมื่นห้า เนี่ยนี่นี่สามสี่ห้าหมื่นห้า
สี่ ห้าหมื่นหกเฮีย
ห้าหมื่นห้าห้าหมื่นห้าแล้วนี่เท่าไหร่ไม่สวยเนี่ย
หมื่นสี่
ไม่สวยนี่ไม่น่าเกินหมื่น
โอ้โหเฮียก็ต่อหมื่นสองแล้วอันนี้ชนะเฮียหมื่นสี่อ่ะห้าหมื่นห้ากับหมื่นสี่เป็นหกหมื่นเก้าโอ้โห
อันนี้แสนหนึ่งก็เธอเติมเงินมาเนี่ย
เจ็ดหมื่นนะเจ็ดหมื่น
อ่าเจ็ดหมื่นก็ได้
อ่าเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นโอ้
มาเติมเงินมาเติมเงินมา
ชนะเฮียเว้ยเอาคุณไอ้แสนนึงนะ
ย่อยๆไม่ได้ไม่ได้
ก็เดี๋ยวเติมไปไง
ไม่ได้
เติมไปทั้งสามหมื่นนะเฮีย
ไม่ได้ไม่ได้
อ่ะเติมสี่หมื่นจบอ่ะเป็นหกหมื่น
ไม่ได้ไม่ได้
อันนี้ก็เติมแค่สี่หมื่นถ้ากับเฮียซื้อนี่แค่หกหมื่นเอง
ไม่ไม่เติมไม่เติมอันนี้กันนี้ไม่ต้องเติมเลยแลกไปเลยเนี่ย
เติมอะไร เดี๋ยวนะ
อ่าเธอดูนี่อ่าเธอคิดดูดิเจ็ดหมื่นแต่ชุดนี้เนี่ยผมตีอันนี้เป็นแสนอันนี้สามหมื่นห้าก็แสนสามห้าอ่าคิดดูเดี๋ยวแลกไปเลยเออ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตั้งสติก่อนเจอเฮียตี๋
คิดดูนี่สูสีเลยไม่ต้องเสียเงิน
ถ้ากับอันนี้มันเจ็ดหมื่นถูกไหม
สมมติอันนี้หกหมื่นเก้าเจ็ดหมื่นอันนี้เราเตียนนี่แสนหนึ่งอันนี้สามหมื่นห้าแสนสามห้าถัวกันหกหมื่นห้าตีตามเต็มตามราคาขายเลย
โอ้โห
แลกกันไปเลย
แพ้ละแพ้ละ
ไม่แพ้
หยิบอันนี้หนึ่งได้ไหม
ไม่ได้
โคตรเซียนในตำนานนะชื่อนี้ของแท้ได้เฮียตามนี้
นะโอเคโอเค
ขอบคุณครับนี่ก็
อ่ะแล้วจะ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 
ได้กลับมาสององค์เฮียยังมีความเฉียบคมแข็งแกร่งอยู่เหมือนเดิมนะ
เพื่อนๆถ้าสนใจมีพระก็ส่งหาอัฐ สาธุหรือว่าอาเฮงสาธุพระเครื่องเนี่ยเขาก็เป็นทางเลือกหนึ่งซึ่งเป็นทางเลือกที่บริการตามบ้าน
ก็ ได้ครับผมก็เฮียติครับ
นะครับครับสวัสดีครับ
ใครมีพระเครื่องอยากจะขายก็ส่งมาที่ ไลน์ แอดหรือเดินทางมาผมที่โครงการอมอวิลเลจราชพฤกษ์ส่วนใครที่จะซื้อพระแท้นะครับผมแนะนำช่องทางของเฮียตี๋วัดไซแล้วกันทั้งช่องทาง TikTok Facebook นะครับไลฟ์สดคู่กันเข้าไปเลือกซื้อได้นะครับก็เป็นพระแท้พระเครื่องมาตรฐานให้ผมสวัสดีครับ